โอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ ใน part นี้เราอยู่ในส่วนของ jQuery Mobile และก็ Yii Framework นะครับ หมายความว่าเราจะ พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ให้แสดงผลกับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยใช้ jQuery Mobile ซึ่งข้างในนะครับเราจะเขียนโปรแกรม นะครับทำเป็นแอปพลิเคชันโดยใช้ Yii Framework นะครับก็มาลองดูกันนะครับว่า ไอ้เจ้าตัว jQuery Mobile นี้มันคืออะไรนะครับ ก็เข้าไปดูเลยนะครับ <coughs> ในเว็บไซต์นะครับ jQuerymobile.com นะฮะ jQuerymobile.com โอเคนะฮะ ตอนนี้เวอร์ชัน 1.4.0 นะครับ RC1 นะครับ release ออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเวอร์ชันที่ stable ก็อยู่ที่ 1.3.2 นะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูที่เวอร์ชันนี้นะครับ โอเค สำหรับ jQuery Mobile นะครับ ก็สามารถที่จะ แสดงผลกับอุปกรณ์มือถือได้นะครับ อย่างแบบ เขาเรียกว่า <coughs> เป็น full option เลยนะครับ ลองกด demo and doc ดูนะครับ โอเคฮะ demo showcase นะครับ โอเคนะครับ สำหรับ หน้าเว็บนะครับ <coughs> ก็จะตอบสนองกับอุปกรณ์ได้นะครับ ผมจะย่อเว็บเป็นลักษณะของ มือถือแล้วกันนะฮะ มือถือนะฮะ เราก็จะเห็น ลักษณะนี้นะครับ อย่างเช่น ผมอยากดูในเรื่องของ grid หรือ list view นี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ Open Demo นะครับ ตรงนี้ เราก็จะเห็นนะครับลักษณะของ grid หรือ list view โชว์ให้เราดูนะฮะ อย่างนี้นะครับ นี่คือ ลักษณะของ example นะฮะ ลองขยายดู นะฮะเห็นไหมฮะ พอขยายเป็นแบบอาจจะเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้นะฮะ มันก็จะ แสดงให้เราเห็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบมือถือนะครับ ก็จะย่อลงมาลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือ list view นะครับ โอเค มาดูตัวต่อไปนะครับ เป็น example อีกสักตัวหนึ่ง slider นะฮะ slider tooltip extension ก็ นะฮะมี tooltip ขึ้นมาด้วยนะฮะ ก็ slider ก็ลักษณะนี้นะครับ มี source code ให้เราดูนะครับ โอเค อันนี้คือตัวอย่างของ jQuery Mobile นะครับ ที่ เราสามารถนำมาใช้กับแอปพลิเคชันของเราได้นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่เราจะใช้งานก็ มีตัวอย่างอยู่ที่นี่นะฮะ accountbuddy.programmerthailand.com นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีระบบสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งข้างใน เป็น Yii Framework นะครับ เราจะใช้ ตัว jQuery Mobile เนี่ยเป็นตัว back ตัว front end นะครับ ก็เข้าระบบได้นะครับ นะฮะเข้าสู่ระบบนะครับ สามารถบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ เลือกรายรับรายจ่ายได้นะฮะถ้าแสดง เปิดกับมือถือนะครับ ก็จะแสดงผลอีกแบบหนึ่งนะอันนี้เปิดกับเครื่องก็เลยเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็บันทึกเข้าไปได้นะครับ แล้วก็แสดงรายการรับรายการจ่ายของเราได้นะครับ โอเคนะครับ มีเกี่ยวกับเรานะครับ <coughs> มี ติดต่อเรานะครับ อันนี้ดึงมาจาก คุณสมบัติของตัว Yii Framework อยู่แล้วนะครับ โอเค นี้ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ที่เราจะ integrate นะครับ jQuery นะครับ ให้มารวมกับ Yii Framework นะครับ อย่างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ทำแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เราได้ทำ demo ไว้ที่ ใน Google Play เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน Google Play เรียบร้อยนะครับ ก็ชื่อว่า Account Buddy นะครับ พิมพ์หนุมาน IT ก็ได้นะครับ ก็จะเห็น อันนี้หนุมาน IT นะครับ ก็จะเห็นตัว Account Buddy ของเราอยู่นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้นะครับ ก็มีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้มีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติม ก็แนะนำกันได้นะครับเผื่อเราจะพัฒนาต่อไปให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ เป็น example นะครับ ให้เห็นว่าเราจะทำ แอปพลิเคชันนะครับ โดยใช้ jQuery Mobile นะครับ ซึ่งเป็น front end แล้วก็จะใช้ Yii Framework เป็น back end ในการ ทำแอปพลิเคชันนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวไปต่อในวิดีโอชุดถัดไปได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม Programmer Thailand นะครับ ก็ฝากถึงสมาชิกทุกท่านนะครับ อย่าลืม แสดงความคิดเห็นข่าวสารอะไรต่างๆนะครับ ที่กระดานข่าวนะครับ แล้วก็ มีอะไรดีก็สามารถ แชร์เรื่องของเราไป ที่เว็บไซต์ที่ Facebook ของ ทุกท่านได้นะครับ เรา เพิ่มปุ่มถูกใจนะครับในแต่ละวิดีโอนะครับก็สามารถกดถูกใจได้นะครับ หรือว่าคิดถึงเพื่อนนะครับ ก็สามารถแชร์ไปหาเพื่อนได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวต่อกันในวิดีโอชุดถัดไปเลยครับ